รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระนะครับ มาแล้วทุกคนจ้าทุกคนจ๋าเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง เรามีนัดกันนะครับ นัดกันวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของภาคการเกษตรมาบอกต่อทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับ กับช่วงแรกนั่นก็คือช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ มีข่าวสารอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยครับ
ท่ามกลางผืนดินที่มีความหลากหลาย ทั้งที่ดอน ที่ราบ หรือที่ลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย ดินที่ขาดธาตุอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ กรมชลประทานยังคงมองเห็นศักยภาพของดินที่รอคอยเพียงน้ำมาช่วยเติมเต็ม ปลุกชีวิตและสร้างอนาคตแก่เกษตรกร เมื่อดินได้รับน้ำอย่างเพียงพอ และมีการปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรก็สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี เพิ่มรายได้ และลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง กรมชลประทานจึงใช้น้ำจับมือกับดิน สร้างโอกาสใหม่ให้กับเกษตรกร
สำหรับอ่างเก็บน้ำนฤบดินทจินดานะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการห้วยสมงเนื่องมาจากพระดำรินะครับก็เวลานี้เนี่ยเราใช้งานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำมา สิบ ปีเต็มแล้วเราเริ่มเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ฤดูฝนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็เริ่มระบายน้ำตั้งแต่ฤดูแล้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับก็เกิดประโยชน์หลักๆเลยเนี่ยสี่ประการด้วยกันประการแรกก็นะครับก็จะเป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ชลประทานประโยชน์ประการที่สองในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยซึ่งเกิดซ้ำซากเป็นประจำทุกปีนะครับประโยชน์ประการที่สามในเรื่องของการเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการประปาแล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมและประโยชน์ประการที่สี่ก็คือใช้ในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศในแม่น้ำปราจีนบุรีในการผลักดันน้ำเค็มแล้วก็น้ำเน่าเสียนะครับ
ตอนแรกแปลงเนี้ยนะคะมันมันไม่ได้ปลูกทุเรียนเราปลูกยูคาค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีน้ำทีนี้พอมีอ่างเก็บน้ำก็มีน้ำซึ่งเราสามารถที่จะใช้บริโภคแล้วก็อุปโภคได้เราก็เลยเปลี่ยนจากยูคาเนี่ยค่ะมาเป็นปลูกทุเรียนถ้าเราปลูกผลไม้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเยอะก็ได้งบจากกรมชลประทานเนี่ยแหละค่ะมาช่วยเอาตอยูคาออกมาปรับพื้นที่ให้เราทั้งหมดนั่นแหละค่ะตอนแรกดินของเราเนี่ยมันเป็นกรดเราก็เลยปรับปรุงดินทางเกษตรอำเภอแล้วก็กรมชลประทานเนี่ยแหละค่ะเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยในการปรับปรุงดินจากที่มันไม่มีปุ๋ยอะไรแล้วอ่ะหมายความว่าเราปลูกยูคานานให้มันฟื้นฟูมันขึ้นมาให้มันเหมาะกับการที่เราจะปลูกไม้ผล อย่างสมมุติในน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาซึ่งกรมชลก็ประสานกับประมงจังหวัดเนี่ยค่ะก็พันปลามาให้เรามันได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าอย่างปลาเนี่ยเราเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจับเอาไปขายกลายเป็นรายได้ของเราด้วย น้ำไม่มีน้ำเนี่ยมันมันมันสำคัญมากถ้ามันมีน้ำเนี่ยมันจะทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยสมัยก่อนมันไม่มีชาวบ้านก็จะต้องออกไปรับจ้างอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นไม่มีการที่จะมาแบบว่าเข้าไปแล้วก็ไปหาปลาไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแต่พอมันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีรายได้เขาก็มีความสุขกับการที่เขาสามารถที่จะทำมาหากินได้หลายๆอาชีพทำให้บรรยากาศที่มันเคยแห้งแล้งเงี้ยมันก็กลับที่จะชุ่มชื้นขึ้นมามันก็ทำให้เราลดพวกอาชญากรรมทั้งหลายพวกที่เขาจะต้องลักเล็กขโมยน้อยอะไรเนี่ยมันก็หมดไปในพื้นที่เพราะว่าเขามีรายได้ไงคะโอ้โหมันมันมันเป็นความสุขนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ใช่อาชีพนี้ใช่ไหมคะเรารับราชการทั้งสองคนเลยพอเราเกษียณมาเนี่ยแล้วเราได้มาทำตรงเนี้ยมันทำให้ช่วงบั้นปลายของเราเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสุขแล้วมันก็สงบมันมีความสุขคือมัน มันได้หลายๆอย่างนะคะอย่างสมมติว่าบนเขื่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายเราไปเดินมันประโยชน์มันมันเยอะอ่ะมันเกิดความสุขแล้วมันก็ทำให้คนในเนี้ยไม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ครอบครัวเราทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ทุกคนก็มีความสุขอ่ะเราก็สังเกตได้จากการที่เราพบปะกันพูดคุยกันเวลาเราคุยเรื่องต้นไม้เวลาเราคุยเรื่องทำมาหากินทุกคนก็จะแฮปปี้เหมือนเหมือนกันค่ะ
นี่คือพลังของน้ำและดินที่ไม่เพียงแค่ทำให้ต้นไม้เติบโต แต่ยังสร้างรากฐานใหม่ให้เกษตรกรไทยก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง สร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน